กีฬาต่างๆนะครับ เราจะยืดเหยียดเพื่อ สาม อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือให้เล้งของกล้ามเนื้อที่เราจะใช้ในการใช้งาน เช่น ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าแล้วผ่อนทำ สองถึงสาม รอบครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับ ในการวิ่งแต่ละระยะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเล่นมือสมัครเล่น หรือจะเป็นมืออาชีพที่วิ่งแข่งขันในแต่ละประเภทกีฬานะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนทำการแข่งขันเนี่ยมีความสำคัญมาก วันนี้เรามาสอนวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างง่ายกันครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ออกมาสม่ำเสมอนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับการยืดกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมที่จะออกกำลังกายการวิ่งหรือแม้กระทั่งกีฬาต่างๆนะครับ เราจะยืดเหยียดเพื่อ สาม อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือให้เล้งของกล้ามเนื้อที่เราจะใช้ในการใช้งาน เช่น กล้ามเนื้อในการวิ่งก็จะเป็นแฮมสตริงหรือว่าจะเป็น gastroc ข้างล่างเนี่ยมันอยู่ในเล้งที่เหมาะสมนะครับ อย่างที่สองทำให้กล้ามเนื้อนี้วอร์มเตรียมความพร้อมหรืออุณหภูมิเขาเนี่ยอบอุ่นขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้เลือดเข้าไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อได้เต็มที่นะครับ หากกล้ามเนื้อมันอยู่ใน range ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เลือดอ่ากล้ามเนื้อนี่อบอุ่นเต็มที่เนี่ยเวลาไปวิ่งมันจะดีนะครับ อีกอันนึงคือเตรียมโทนกล้ามเนื้อนะครับ โทนกล้ามเนื้อคืออะไร เวลาที่เรายืดมากๆเนี่ยโทนจะ drop ดังนั้นการยืดกล้ามเนื้อสำหรับคนที่จะไปวิ่งเนี่ยควรจะยืดไม่เยอะ ยืดแค่ประมาณ สามถึงห้า วิเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นท่านี้จะยืดค้างไว้นับ หนึ่งถึงสาม หรือ หนึ่งถึงห้า เท่านั้นเอง แล้วก็ทำแค่ครั้งสองครั้งต่อมัดก็พอ เดี๋ยวมาชมวิธีการยืดอย่างง่าย แล้วก็ให้ได้บริเวณมัดที่ต้องการกันนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ ให้คนไข้ทำการยืดกล้ามเนื้อหน้าขาหรือ quadriceps ในลักษณะนี้นะครับ จับที่บริเวณข้อเท้าดึงค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า แล้วผ่อนทำ สองถึงสาม รอบนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ยืดทางด้านข้างบ้างนะครับ โดยใช้ขาที่ยืดไขว้ไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ แล้วบิดตัวเข้าไปข้างใน ค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า แล้วผ่อน ทำ สองถึงสาม เซตนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้กางขายืดทางด้านในขาในลักษณะนี้ครับ ค่อยๆโน้มตัวลง ค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า แล้วผ่อน ทำ สองถึงสาม รอบครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ยืดขาทางด้านหลังนะครับแฮมสตริงนะครับในลักษณะนี้ครับ ยกขาวางไว้บนเก้าอี้ หรือสเต็ปนะครับค่อยๆทิ้งน้ำหนักลง ค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า แล้วผ่อน ทำ สามถึงห้า รอบนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ยืดน่องนะครับ โดยเอาขาข้างที่จะยืดไว้ข้างหลัง ในลักษณะนี้ครับ แล้วโน้มตัวไปข้างหน้าส้นเท้าไม่เปิดค้างไว้ แล้วผ่อน ทำ สามถึงห้า รอบนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบง่ายๆก่อนนะครับในคนที่เตรียมที่จะออกกำลังกายโดยการวิ่งเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการวิ่งนะครับหรือเราเตรียมความพร้อมในการวิ่งเพื่อ performance ในการวิ่งที่ดีขึ้นนะครับในกรณีที่มีปัญหาจากการวิ่งไม่ว่าจะเป็นหลังวิ่งมีการบาดเจ็บมีกล้ามเนื้อฉีกแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อวางแผนการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไปนะครับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at B U N D I T C L I N I C at B U N D I T C L I N I C ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ